สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Black Desert Online นะคะ กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 21 เมษายน 2564 ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทั้งทางหลังไมค์และก็ True Wallet เลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ร้านค้าเพิร์ลวันนี้นะคะ มีชุดใหม่ของเซตก็คือชุดปลุกพลังนั่นเอง หรือว่า Awake แล้วก็มีชุดใหม่ของคูโนะด้วยนะทุกคน ซึ่งดีงามมากๆเลยนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่า เศษค่ะ ชุดเกราะเอกคราทัสนะคะ ราคา 800 บาทนะ สวยงามมากๆเลย ถ้าใครไม่ชอบผ้าคลุมหรืออยากจะปิดผ้าคลุมก็สามารถปิดได้นะคะ แบบนี้ หรือว่าจะโชว์ผ้าคลุมเท่ๆก็ได้ มันเป็นผ้าคลุมหรือมันเป็นปีกกันแน่เนี่ย มันเหมือนปีกเลยเนาะ นี่อาวุธ เท่สุด เศษ all in one นะคะ เป็นแพ็กเกจนะคะ ราคา 1,105 บาทเนาะ ภายในเซตเนี่ยประกอบไปด้วย เซตอาวุธชุดคอนทูราแบบ B นะคะ แล้วก็ชุดเอ็กคราทัสพรีเมียมอันนี้นะคะ แล้วก็VIP ทั้งหมด 20 วันนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาหนังสือลับแห่งโอมุน 7 วัน หรือพลังของคามาซิล 7 วันนะคะ ทีนี้ชุดคอนทูราเนี่ย ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิดนะคะ มันน่าจะเป็นชุด ขอดูก่อน มันน่าจะเป็นชุด แรกของเศษนะคะ ชุดประจำตัวชุดแรกชุดนี้นั่นเอง ถ้าแบบ B เนี่ย มันก็จะเป็นแบบในรูปนี้นะคะ ก็คือมีเสื้อก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรากลับไปหน้านิวของเราเหมือนเดิม แล้วก็เศษ all in one แบบที่2นะคะ ราคา 723 บาท ก็จะมีชุดเอคาราทัสพรีเมียมชุดนี้ แล้วก็มีหอสารพัดประโยชน์ 15 วันนะคะ ก็คือจะไม่มีให้เลือก คอนคามาซิลกับนั่นเองนะคะ ก็มีแค่ชุดกับ VP 15 วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีคูปองลดราคา 10% ด้วย ส่วนไอแบบแรกก็มีคูปองไหมไม่มีนะคะ แบบแรกไม่มีคูปองเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะจำนวนน้ำหนักสูงสุด 300 ก็คือน้ำหนัก 300 นั่นเอง ราคา 680 บาทนะคะ กลับมาขายกันอีกแล้วนะคะ ยังไม่มีก็ซื้อได้นะ แล้วก็น้ำหนัก 250 ราคา 550 บาทนะคะ แล้วก็ชุดคุโนะนั่นเองอู้สวยมาก คือแบบไม่ได้เล่นคุโนะนะ แต่ว่าเห็นแล้วชอบอะแต่ก็ไม่ได้จะย้ายไปเล่นคุโนะนะทุกคน โอเค แพ็กเกจชุดแมวป่าขาวนะคะ ราคา 1,200 บาท ก็จะได้รับชุดแมวป่าขาวชุดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมุนตัวสักหน่อย เก็บอาวุธก่อน หมุนตัวหมุนตัว ปิดประคุมได้ไหมวิปิดประคุมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ใครเล่นคูโนอยู่ก็จัดได้เลยนะคะ ก็ภายในแพ็กเกจประกอบด้วยชุดนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาชุดพรีเมียมชุดไหนนะคะ ก็มีชุดอาโย ชุดอึนยู ชุดอีเกิลคราวชุดแมวดำนะคะ แล้วก็ชุดคิเบเรอุสแบบดีเนาะ ต่อไปชุดแมวป่าขาวนะคะ แบบพรีเมียมราคา 800 บาทนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากได้อาวุธก็สามารถซื้อแยกได้เป็นแบบอาวุธแรกกับชุดเฉยๆก็ราคา 680 บาท ก็มาลองจิ้มๆกันดูได้นะคะ แต่แม่บ้านว่าเขาก็ทำอาวุธสวยนะเนี่ยคือแบบดูดิ ไม่ได้เล่นคูโนนะ แต่แบบเห็นแล้วกรี๊ดมาก แล้วก็ต่อไปนะคะห่อสารพัดประโยชน์ 7 วันหรือว่า VIP นั่นเองราคา 77 บาทนะคะ ก็ 7 วัน ซื้อได้ตระกูลละ 1 ครั้งนะทุกคน ก็แถมคูปองลดราคา 10% ให้อีกด้วย ต่อไปแพ็กเกจมังกรซุกซนมายานะคะ ราคา 410 บาท ก็คือจะเป็นเจ้ามังกรสีดำกับสีแดงนะคะ โดยในห่อเนี่ยจะสุ่มตั้งแต่ tier 1ถึง tier 4นะคะ โดยที่มังกรดำจะเป็นน้อง tier 1ส่วน tier 2ถึง4จะเป็นมังกรสีทองนะคะ อ่ะแล้วก็มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเอาห่อเสริมประสิทธิภาพล้ำค่า เดี๋ยวนะ อันนี้คือห่อเสริมประสิทธิภาพล้ำค่า แล้วก็ห่อเสริมประสิทธิภาพม้าล้ำค่า แล้วก็มีเวทมนต์ล้ำค่านะคะ โดยที่ห่อแรกจะเป็นสุ่มเกี่ยวกับพวก เฟลสแตกหินครอนอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนของม้าก็คือเกี่ยวกับม้านั่นเอง แล้วก็อัญมณีเวทมนต์ล้ำค่าก็คือเป็นสุ่ม หินอัญมณีนั่นเองนะคะ ราคา 490 บาทนะทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ แพ็กเกจมังกรซุกซนมายา3+1นะคะ ก็คือซื้อ3ห่อแถมอีก1ห่อรวมเป็น4ห่อโดยเสียในราคาแค่ 1,470 บาทนะคะ ก็อันนี้สำหรับถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะจะซื้อ สัตว์เลี้ยงตัวไหนดีหรือยังไงก็แม่บ้านแนะนำแพ็กเกจนี้ก็คุ้มนะคะ แต่ว่า มันราคาตั้ง 490 เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มถ้ากรณีที่เราได้ tier 1เนาะแต่ว่าน้องมังกรเนี่ยเขามาขายเป็นช่วงๆนะคะ ถ้าใครชอบมังกรยังไงก็จัดได้เลยเนาะแต่ถ้าใครสุ่มไม่ได้ tier ถ้าใครได้ tier 3 tier 4เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ามันก็ 490 ใช่ปะ แล้วถ้าใครได้ tier 1 tier 2ก็อาจจะมันเป็นการสุ่มดวงเหมือนกันเนาะถ้าได้แค่ tier 1 tier 2นี่ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งเนาะแต่ถ้าใครไม่ได้ชอบมังกรหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่ามันก็จะดูแบบแพงเกินไปสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบมังกร หรือว่าไม่ได้อยากได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะคะ โอเค ต่อไปจัดหนักจัดเต็มนะคะ แบบที่ 1 ราคา 714 บาทนะคะ ก็คือได้รับกระเป๋า16 ช่องนะคะ แล้วก็น้ำหนัก 50 100 150 กันไปเลย แล้วก็แบบจัดหนักจัดเต็มแบบที่ 2 นะคะ ราคา 972 บาทนะคะ ก็คือจะได้รับกระเป๋า 16 ช่อง 2 อันนะคะ แล้วก็ได้รับน้ำหนัก 100 150 แล้วก็ 200 นะคะ แต่ว่าข้อควรระวังนะคะ อย่างที่บอกก็คือน้ำหนักเราสามารถซื้อได้แค่ตัวละครละ 1 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเคยซื้อแบบ 100 หรือว่า 150 ไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะไม่คุ้มนะคะ เพราะว่าเราก็จะไม่ได้แบบ คือเราก็จะได้แค่ 200 นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เตือนไว้ก่อน ส่วนช่องกระเป๋ามันเต็มแค่สูงสุด 192 ช่องนะคะ ถ้าใครถึงแล้วก็ไม่แนะนำแพ็กเกจจัดหนักจัดเต็มนี่นะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะเหมือนเสียตังค์ฟรีนะคะทุกคน เพราะว่ามันเต็มแค่ 192 ช่อง แล้วก็น้ำหนักดูด้วยนะคะ ว่าเคยซื้อแบบไหนไปแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะเหมือนเสียเงินฟรีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันซื้อซ้ำไม่ได้นะคะ ถึงจะมาในแพ็กเกจแบบนี้ก็ตามเนาะ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะคะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพส่วนตัวแบบที่ 1 ราคา 292 บาทนะคะ จะได้รับความทรงจำของช่าง 20 อัน หินครอน 20 อัน แล้วก็เฟลสแต็ก 22 ใบนะคะ ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพส่วนตัวแบบที่ 2 ราคา 1,321 บาทนะคะ จะได้รับความทรงจำของช่าง 100 อัน หินคอน 100 อัน แล้วก็เฟสแต็ก 20 กับ 40 อย่างละ 1 ใบนะคะ แล้วก็ห่อความทรงจำของช่างที่น่าอัศจรรย์อีก 1 ห่อ เอาไปสุ่มลุ้นนะคะ ว่าจะได้ความทรงจำของช่าง หรือว่าได้หินครอน หรือว่าได้สะเก็ดนะคะ สุ่มตั้งแต่ 30 ถึง 150 อันเลย อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นแบบที่ 3 เนาะ ราคา 3,082 บาทนะคะ จะได้รับความทรงจำของช่าง 300 อัน หินคอน 100 อัน เสียงคำรามของบาน 30 อันนะคะ แล้วก็สะเก็ดแห่งความทรงจำ 20 อัน เฟลสแต็ก 50 แล้วก็ 30 อีกนะคะ แล้วก็ จะได้รับของความทรงจำของช่างอย่างละ 2 อันเลยทีเดียวนะคะ ค่ายและเหล่าสหายนะคะ ราคา 1,433 บาทนะคะ จะได้รับเต็นท์นะคะ แล้วก็ได้รับ maid 2 ตัวเนาะ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น maid แบบซื้อขายหรือว่าคลังเก็บของเนาะ แล้วก็เลือก แบบที่ชอบได้นะคะ ก็มีแบบน้อง maid เป็นแฟรี่ไอรีน น้อง maid บรูสตี้ หรือว่าคีอาร่านะคะ ชุดที่ใส่กับหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันแตกต่างกันเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าปกติแล้วเต็นท์นะคะ มันราคาแค่ 1,500 บาทเนาะ ก็สำหรับเซตนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้คิดจะซื้อน้อง maid อยู่แล้ว แม่บ้านก็บอกว่าไม่ค่อยคุ้มเนาะ เพราะว่ามันลดราคามาแค่แบบนิดเดียวเองอะ70 บาท แต่ว่าก็คือถ้าไม่คิดจะเอา maid อยู่แล้วอะแม่บ้านมองว่าไม่คุ้มเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบจ่ายเต็นท์ราคาเต็มเกือบราคาเต็มเลยนะคะ ห่างไม่เยอะ โอเค ต่อไป กิจกรรมเชื้อเพลิงกลั่นบริสุทธิ์ของมานีนะคะเหลือ270 บาท ก็คือ ไอเทมชิ้นนี้เนาะรู้สึกว่ามันจะเอาไว้ ให้โคลนของเพิ่มนะคะก็คือในกรณีที่เราโคลนของได้ทั้งตัวแล้วเนี่ยมันเราโคลนได้แค่อย่างละ1ชิ้นนะคะถ้าเราจะโคลนเพิ่มอ่ะเราก็ต้องมาเสียตังค์ตรงนี้270 บาทนะคะเพื่อโคลนเพิ่มอีก1ชิ้นเนาะ ประมาณนี้ ก็คือแต่ถ้าแม่บ้านพูดผิดไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะเท่าที่แม่บ้านเข้าใจแล้วก็ไปดูมาถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยตรงไอเชื้อเพลิงกลั่นบริสุทธิ์ของมานีอันนี้ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเรามีสมมติว่าเราโคลนเนี่ยเราอาวุธรองเราอ่ะมันจะมีมีคูทุมกับโนเวอร์ใช่ไหมคะแต่ว่าเราโคลนได้แค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งสมมติเราเลือกโคลนคูทุมแล้วถ้าฉันอยากได้ดูเวอร์ไปด้วยอย่างเงี้ยก็เลยต้องมาเสียตังค์เพิ่มตรงนี้นะคะก็คือ270 บาทตรงนี้นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะลดราคาลงมาหน่อยหนึ่ง ต่อไปสาวรับใช้2+1นะคะก็เป็นน้องเมดนะคะราคา640 บาทคือซื้อ2แถม1นั่นเองก็สามารถเลือกเป็นพ่อบ้านด้วยก็ได้นะคะนี่พ่อบ้านอีฐานก็ใครจะมาซื้อเมดก็ซื้อแพ็คนี้ได้เลยนะคะได้3ตัวเลย ต่อไปแตรเข่าม้าในนำตำนอนนะคะราคา610 บาท แตรเข่าม้าในตำนานเป็น แตรถาวรนะคะแล้วก็เป็นแตรที่สามารถเรียกม้าที่ไหนใดๆในโลกก็ได้นะคะแต่ว่าจะยกเว้น ก็คือถ้าใครดูในแผนกิจกรรมแม่บ้านก็จะบอกไว้แล้วว่าแตรเขามาเนี่ยสามารถจะไปทำ quest แล้วก็เอาไปรวมกับขลุ่ยม้าถาวรก็ได้หรือเราจะมาซื้อเลยก็ได้นะคะคือใช้เงินแก้ปัญหาเลย610 บาทนะคะ ก็มันผูกมัดตัวละครเนาะทุกคนแล้วก็ส่วนอันที่มันเป็น quest มันทำได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะแต่ว่าโอเคก็คืออันนี้ก็คือ ส่วนอันนี้มันไม่ได้ซื้อได้ตระกูลละ1ครั้งนะก็คือซื้อน่าจะกี่อันก็ได้แต่ว่ามันผูกมัดตัวละครเองก็ราคา610 บาทนี่ก็ไม่ถูกเลยนะคะก็คิดดีๆนะคะถ้าใครจะซื้อแต่ถ้าใครแบบมีตัวละครหลักตัวเดียวไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คุ้มค่าอยู่นะ แล้วก็ไม่สามารถเรียกรถมาแล้วก็เรือได้นะคะแล้วก็จะมีพื้นที่ที่แบบอย่างสนามรบแดงสนามดวลอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกมาไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้ไม่ได้นะ โอเคต่อไปแรงใจม้าในตำนานนะคะมันคืออะไรเอ่ยราคา6ไม่ใช่610 บาทราคา160 บาทนะคะแรงใจม้าในตำนาน มันก็คือ เขาบอกว่าให้เอาแรงใจม้าตัวนี้นะคะไปผลิต รวมกับขลุ่ยนักฝึกสัตว์ถาวรก็คือขลุ่ยม้าถาวรนั่นเอง ก็คือเอาเป็นการใช้เงินแก้ปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะคะตามที่อ่านในคำแนะนำของเขานะก็คือ ให้เอาขลุ่ยถาวรเนี่ยคือเราไม่ต้องไปทำ quest นะคะเราก็มาซื้อ160 บาทตัวนี้นะคะเอามาผลิตกด L แล้วก็กดผลิตรวมกับขลุ่ยม้าถาวรเอาแรงใจม้าตัวนี้ไปรวมกันแล้วก็จะได้เป็นแตรเขาม้าในตำนานออกมานั่นเองนะคะ ถ้าใครขี้เกียจทำ quest ก็แล้วมีคุยมาหาวอยู่แล้วก็จะมาสอยอันนี้ก็ได้นะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ ต่อไปนะคะ ชุดพรางแอนของอาชีพเศษนะคะ ราคา 800 บาท แล้วก็ชุดพรางทะเลทรายราคา 800 บาทเช่นเดียวกัน ต่อไปหินคาถาตกตา item นะคะ 4 อัน ราคา 256 บาทนะคะ ก็อันนี้คือลดราคาลงมานะ แต่ว่าซื้อได้ตระกูลละ1ครั้งเท่านั้น ก็แพ็กเกจน้ำยาชูกำลังแบบ L นะคะ จะได้รับน้ำยาชูกำลังทั้งหมด 11 อันนะคะ แล้วก็มีแถมอีก 3 อันนะคะ ราคา 150 บาทนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็โอ้ยไอกระเป๋าฉีกอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครเล่นคูโนเกษตรเนี่ยก็ของดีๆอย่างนั้นเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูว่ามีวันนี้มีลดราคาอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวดูชุดก่อนนะ ชุดจะเป็นของ Wish นะคะ สัปดาห์นี้ก็ลดราคาเหลือ 600 บาทแบบพรีเมียม แล้วก็ชุด Awake หลอดเล็กของวิสานั่นเอง ชุดพรีเมียมอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็น้ำหนักกระเป๋าตระกูล อันนี้เป็นน้ำหนักกระเป๋าตระกูลนะคะ ทุกคนเหลือ 189 บาท แล้วก็น้ำหนักกระเป๋าตระกูล100 เหลือ 315 บาทนะคะ แล้วก็แบบ 150 เหลือ 441 บาท ย้ำก่อนนะ สีทองทองอันนี้คือน้ำหนักกระเป๋าตระกูลนะคะ ไม่ใช่น้ำหนักตัวละครนะ ฉะนั้นใครจะซื้อยังไงดูดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ลดราคา ช่องกระเป๋านะ 16 ช่องเหลือ 264 บาท 8 ช่องเหลือ 144 บาท 4 ช่องเหลือ 80 บาท แล้วก็ 1 ช่องเหลือ 24 บาทนะคะ แล้วก็น้ำหนักนะคะลดราคาด้วย 200 เหลือ 328 บาท น้ำหนัก 150 เหลือ 256 บาท น้ำหนัก 100 เหลือ 184 บาทนะคะ แล้วก็น้ำหนัก 50 เหลือ 112 บาท แล้วก็กระเป๋าเดินทางของคอลิน 16 ช่องนะคะ ลดราคาเหลือ 464 บาทนะคะ แล้วก็อำนาจของราชินีนางฟ้าเนาะ อันนี้ มันเอาไว้ ทำอะไรนะแม่บ้านก็ลืม <laughs> เอาไว้คืนชีพนางฟ้านะคะ แล้วก็ทักษะที่มีถูก reset ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเอาไว้รีนางฟ้าใหม่หมดเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ยังไงถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกแม่บ้านหน่อยนะแม่บ้านลืมแหละ อยู่กับนางฟ้าเนี่ยมันจำไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าทำเสร็จแล้วก็แบบลืม ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คือเหลือราคา 175 บาทนั่นเอง ถ้าอ่านตามที่เขาเขียนไว้ไม่ผิดนี่ก็คือมัน เหมือนจะเอาไว้ reset นางฟ้าให้กลับไปเลเวล1นะ แล้วก็จะทำให้เราแบบรี skill ทั้งหมดนะคะ เพื่อเอาไว้เลเวลใหม่นั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ หมดแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ แล้ววันนี้ใครกระเป๋าฉีกอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับแม่บ้านได้นะคะ ก็วันนี้ก็แอบแบบเอ้ยลดราคาทั้งช่องกระเป๋า ทั้งน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็คุ้มค่าที่จะซื้ออยู่นะคะ อย่างที่แม่บ้านบอกกันบ่อยๆเนาะว่าถ้ารอได้อะกระเป๋ากับน้ำหนักรอเถอะเพราะว่ามันลดราคาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าใครรอไม่ไหวจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เขาลดราคาแล้วก็มาสอยกันได้เลยนะคะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย
Won't you kiss me? Won't you play? Won't you try me? Ain't no way I could deny you. I could stray. Won't you kiss me?